สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของเป็นกีฬาสีเทา เป็นแหล่งมั่วสุม เข้าไปน่าจะมีแต่สิ่งไม่ดีอยู่ในนั้น อยู่ในโต๊ะสนุกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในมุมมองเนี้ยหนูอยากให้มองแปลกออกไป เพราะว่าณวันนี้เราก็มาในยุคที่เป็นแบบว่ายุคใหม่แล้ว สนุกเกอร์ถ้าเปรียบก็เป็นเหมือนชีวิตหนู หนูรู้สึกดีใจทุกครั้งค่ะ ที่เราได้แชมป์แล้วเขาเปิดเพลงชาติไทย ยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยหนูเชื่อเลย เพราะว่าทุกครั้งที่ลงแข่งอะค่ะ มันกลายเป็นความกดดันที่เราอาจจะต้องทำผลงานออกมาให้ดี เพื่อที่เราจะรักษาสิ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ หนูมิ้งค์ สระบุรี และนี่คือ Exclusive Interview กับ The Standard Sport ก่อนเริ่มที่จะเล่นสนุกเกอร์นะคะ ก็เป็นเด็กกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ ก็พยายามทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ แต่ว่าหลังจากเลิกเรียนเนี่ยก็ไปรอคุณแม่ที่ทำงานที่โต๊ะสนุกค่ะ แล้วผู้ใหญ่ท่านนึงเขาก็เห็นว่าแบบไหน ๆ ก็มารอคุณแม่เลิกงานแล้ว ก็เลยให้ลองมาเล่นสนุกเกอร์ดูค่ะ ให้เวลาที่รอคุณแม่ค่ะ มามาลองซ้อมดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรก ๆ อาจจะมีความตื่นเต้นนิดหน่อยด้วยความเป็นเด็กอะนะคะ ที่ไม่เคยเล่นกีฬาเลย แต่ก็ไม่ได้สนใจถึงขั้นที่แบบอุ๊ยอยากเล่นหรือชอบเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีความตื่นเต้นที่ได้ลองลองเริ่มดู แต่ว่าไม่ได้รู้สึกสนุกกับกีฬานี้ณตอนแรกนะคะ มันจะมีความรู้สึกที่เด็กคนนึงควรจะได้เล่นอะไรหลังเลิกเรียน แต่ว่าต้องมาหยิบคิวซ้อมสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็คือเข้มงวดมากก็อยากให้ซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็อยากไปนู่นไปนี่ใช่ไหมคะ คุณพ่อก็คือให้มาซ้อมอย่างเดียว ก็น่าจะเป็นช่วงที่เดินทางแข่งบ่อยๆค่ะ พอได้ชนะบ้าง มีเงินรางวัลเข้ามาบ้าง เราก็รู้สึกสนุกค่ะ เหมือนได้หารายได้ให้กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกสนุก แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่เป็นนักกีฬาด้วยกัน ก็สนุกดีค่ะ คนแรกอาจจะเป็นพี่บิ๊กสระบุรีค่ะ เพราะว่าพี่บิ๊กเป็นโค้ชคนแรก แล้วก็เป็นพี่ขวัญสระบุรีค่ะ พี่แจ็คสระบุรี เพราะว่าพี่ๆเขาก็เหมือนมาจากบ้านเกิดเดียวกัน แล้วก็ไปถึงถึงฝันที่นักสนุกเกอร์คนหนึ่งก็ฝันที่จะไปให้ถึงค่ะ ช่วงที่ฝึกซ้อมหนักๆเนี่ยก็จะมีการไปฝึกซ้อมที่แคมป์ทีมชาติค่ะ ซ้อมประมาณ เก้าโมง จนเลิกซ้อมของแคมป์ทีมชาติประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วก็จะกลับมาฝึกซ้อมที่ไฮเอ็นสนุกเกอร์ต่อจนถึงประมาณ ห้าทุ่ม แล้วก็ทำแบบอย่างนั้นนะคะ แบบว่าเป็นหลายๆเดือน แล้วก็ฝึกซ้อมหนักมากๆ พอเราฝึกซ้อมหนักมากๆไปแข่งมันก็บางทีเราก็คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ตามผลที่เราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนการฝึกซ้อม เช่นอาจจะมีเรื่องของการออกกำลังกาย เช่นการวิ่งบ้าง แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบในการฝึกซ้อมหาจุดอ่อนของเราว่าเราต้องการเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงค่ะ อย่างของหนูการฝึกซ้อมก็คือการพัฒนาขาวก็คือการควบคุมขาวในการที่จะเข้าเบรกหรือว่าพัฒนาสมองในเรื่องของความคิดที่เราควรจะแทงเป็นในรูปแบบไหนเพื่อให้เราได้เปรียบหรือว่าให้ง่ายที่สุดค่ะ อย่างสนุกดูเหมือนจะง่ายเวลาที่แทงลงแต่ว่าทุกอย่างมันจะต้องขึ้นอยู่กับสมาธิแล้วก็การควบคุมตัวเองอะค่ะ อย่างแรกมีหลายช่วงเวลาดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นช่วงตอนที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ก็จะมีบ้าง เพราะว่าเรารู้สึกเหนื่อยกับการที่เราฝึกซ้อมหนักมากๆ พอไปแข่งแล้วผลงานมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไงค่ะ หนูก็ท้อแบบว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราก็พยายามที่จะทำให้มันดีอยู่แล้ว แต่ทำไมเวลาผลออกมามันไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เหนื่อยมากๆ แล้วก็จะมีช่วงไป turn pro ใหม่ๆที่อยู่ประเทศอังกฤษอะค่ะ ปีแรกเราเรายังโอเคค่ะ ที่มันเหมือนอะไรใหม่ๆ แล้วก็สนุกกับมัน แต่พอเข้าปีที่สองมันเหมือนเริ่มแบบเข้าสู่โลกความเป็นจริง ว่าแบบเราต้องอยู่คนเดียวนะ เวลาเหนื่อยหรือท้ออะไรก็ตามกลับห้องมามันคืออยู่คนเดียวแล้วมันก็จะรู้สึกเคว้งๆหน่อยๆค่ะ ก็พยายามคุยกับพี่หมูกับใบพัดที่เป็นนักกีฬาด้วยกันว่าโอเค ตอนนี้เรารู้สึกแบบนี้ มีวิธีอันไหนที่แนะนำให้เราได้ไหมหรือว่าบอกเราได้ไหมว่า เราควรจะทำยังไงในการหาความสุขในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเคยกดดันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการแข่งสนุกเกอร์ เพราะว่ามันมันใช้สมองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ยิ่งถ้าช่วงท้ายๆเกมหรือว่าช่วงที่เบียดเบียดหรือสูสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งกดดันเข้าไปอีก แล้วก็ล่าสุดหนูเคยไปแข่งมีแมตช์หนึ่งอะค่ะ หนูเหมือนจะแพ้เข้าไปแล้วแล้วคือเหมือน แล้วมันกลับมาชนะได้หนูแบบเดินเข้าห้องน้ำแล้วหนูก็แบบปล่อยเสียงออกมาว่า เอ้ยแบบคือมันมันแน่นข้างในมากๆ แล้วหนูไม่รู้หนูจะแบบระบายออกมายังไง หนูก็เลยเลือกที่จะเหมือน โวยวายออกมานิดนึง เพราะว่าข้างในมันแน่นมากๆ แล้วมันกดดันมากๆ แต่พอได้เหมือนออก ออกเสียงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันดีขึ้นเยอะเลยแบบโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าถ้าวันนั้นไม่ไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทางทัวร์นาเมนต์เราทำมาเต็มที่แล้ว เรื่องของความเตรียมตัวเราก็พร้อมเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแค่คู่ต่อสู้เราดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มีในใจที่มันรู้สึกว่าไหนๆก็มาถึงรอบชิงแล้ว มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ต้องขอบคุณพี่หมูแล้วกันค่ะ พี่หมูปากน้ำเขาอยู่ดูหนูตลอดในรอบชิงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แนะนำว่าตอนที่โดนขึ้นนำตอนห้าต่อสามค่ะ พี่เขาก็เดินมาบอกหนูบอกว่าเราไม่ต้องตื่นเต้นนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าเขาต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะได้แชมป์นะ เดี๋ยวเขาจะต้องได้แชมป์ทำนู่นทำนี่ ตอนเนี้ยเราไม่ต้องโฟกัสอะไรเลย โฟกัสแค่ตัวเอง แล้วก็แทงไป ลูกต่อลูกไม้ต่อไม้เบรกต่อเบรกแล้วหนูก็โอเครวบรวมสมาธิกลับมาแล้วก็โฟกัสไปทีละเกมทีละลูกค่อยๆเก็บทีละแต้มค่ะจนทำให้ไล่มาห้าต่อห้าแล้วโมเมนตัมมันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะคะจากที่เขามีความมั่นใจมากๆมันก็กลายเป็นว่าเขาก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ขณะที่เรามั่นใจมากขึ้น
ก็มั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราก็ค่อยๆตามมาทีละเฟรมด้วยค่ะสำหรับหนูในช่วงเวลานั้นมันคือความฝันหนึ่งแต่ไม่ได้คิดว่าจะมาเร็วขนาดนั้นครับโอเคฝันอยากได้แชมป์โลกแต่ว่าไม่ได้มองว่าจะได้เร็วเร็วกว่านั้นหรือได้ตอนนั้น ก็ดีใจค่ะตอนที่ได้ตอนที่เข้าชิงโอเค เราเราหวังแชมป์อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเราจะทำได้เลยหรือว่าอาจจะมีหลายๆอย่างในเกมของวันนั้นเราอาจจะ อาจจะยังไม่ได้นะอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันได้มามันก็รู้สึกแบบ มันได้แล้วหรออะไรเงี้ยค่ะดีใจมากๆแต่อีกมุมมองนึงมันก็รู้สึกเร็วเร็วสำหรับตัวหนูค่ะ แต่พอได้ไปสักพักมันรู้สึกว่าเราเหมือนยังไม่พร้อมที่จะรับมือดีกว่าค่ะในเรื่องของการที่จะรักษาแชมป์โลกหรือสร้างแชมป์ขึ้นมาอีกอีกครั้งหรือว่าการที่ขึ้นมือหนึ่งของโลกแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องรักษาไว้ใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าเราพร้อมหรือยังเราพร้อมที่จะรับมือถ้าวันหนึ่งด้วยคะแนนด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราต้องหล่นมามือสองอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้หนูจะรับมือยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันมันมีความคิดแบบนั้นบ้าง ค่ะอย่างแรกเลยเราแบกรับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นในเรื่องของการที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้นานแล้วยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยหนูเชื่อเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ลงแข่งอะค่ะมันกลายเป็นความกดดันที่เราอาจจะต้องทำผลงานออกมาให้ดีเพื่อที่เราจะรักษาสิ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูมองว่าพอหนูเป็นมือหนึ่งอะไรหลายๆอย่างมันต่อยอดได้ง่ายขึ้นเราก็พยายามที่อยากจะแบบว่าให้อนาคตเราดีขึ้นเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะรักษาตรงนี้แล้วก็เวลาแข่งขันนะคะพยายามที่จะเข้ารอบหรือให้ได้แชมป์มากที่สุดค่ะ อุ้ยมอบเยอะมากค่ะมอบให้เราแข็งแกร่งขึ้นในวันวันหนึ่งมอบประสบการณ์ที่เราหาที่ไหนไม่ได้แล้วกันค่ะเพราะว่าแต่ละแมตช์ในการที่เราแพ้เนี่ยมันจะต้องมีข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าครั้งหน้าเราจะไม่ทำแบบนี้แล้วหรือว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแรกเลย การแข่งขันมอบประสบการณ์ให้หนูอย่างที่หนูบอกว่าตอนเด็กๆเคยมีการฝึกซ้อมที่หนักมากๆแต่ไปแข่งแล้วผลงานไม่ได้อย่างที่คาดหวังเนี่ยค่ะพอวันหนึ่งที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นเรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงในสถานการณ์แบบนั้นควบคุมกับตัวเองยังไงให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็คือประสบการณ์ที่ได้จากการแข่งขันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะทำให้หนูนิ่งขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็พยายามโฟกัสสิ่งตรงหน้าได้ได้ดีขึ้นค่ะ หนูรู้สึกดีใจทุกครั้งค่ะที่เราได้แชมป์แล้วเขาเปิดเพลงชาติไทยหนูรู้สึกภูมิใจที่ ที่เราได้แล้วเขาบอกเรามาจากประเทศไทยแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เขาเจอคนไทยแล้วเขาก็สวัสดีฝรั่งบางคนค่ะเวลาเจอเขาก็จะสวัสดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าเขาดูแบบ enjoy กับประเทศไทยเราแล้วเขาก็มีความน่ารักแบบเอ็นดูคนไทยอะไรเงี้ยค่ะหนูหนูชอบตรงนั้น หนูคิดว่าถ้าเป็นตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของความกดดันอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นคนรับความกดดันได้ดีค่ะแต่ว่ารับความกดดันได้ดีขึ้นเพราะว่าเวลาแข่งขันนะคะทุกคนมันกดดันอยู่แล้วไม่มีใครที่สามารถจะมาบอกว่าตัวเองไม่กดดันไม่ตื่นเต้นไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าด้วยสถานการณ์มันมันพาไปด้วยแต่ว่าเรารู้จักกับการรับมือกับตรงนี้ได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ mindset ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่าค่ะเพราะว่าพอไปอยู่ระดับโลกหนูต้องไปอยู่อังกฤษคนเดียวค่ะการใช้ชีวิตคนเดียวตอนแรกมันก็ดูเหมือนสนุกค่ะแต่ว่าพอไปถึงในช่วงเวลาจริงๆมันก็รู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ หาความสุขในแต่ละวันหรือว่าพยายามโฟกัสข้างหน้าให้ให้ได้มากขึ้นค่ะแล้วก็ดีที่มีรุ่นพี่อย่างพี่หมูปากน้ำอะค่ะที่คอยให้คำปรึกษาได้ดีค่ะ หนูว่าทุกแมตช์ท้าทายคนละแบบดีกว่าค่ะอย่างชิงแชมป์โลกในเรื่องของความท้าทายคือเราตามเขาห้าต่อสามแต่เราสามารถกลับมาชนะได้แล้วก็ด้วยเรื่องของวันนั้นผู้ต่อสู้เขามาดีจริงๆอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่โอเคเราสามารถกลับมาชนะได้โดยที่เราก็ไม่ได้ยอมแพ้เลยอะไรตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกแมตช์หนึ่งที่หนูชอบมากๆอาจจะไม่ได้ชนะนะคะแต่ว่าหนูชอบมูดในวันนั้นค่ะก็คือการเล่นกับลอนนี่ที่ประเทศจีนค่ะเมื่อปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสเล่นกับลอนนี่ซึ่งเป็นความฝันของหนูเหมือนกันเพราะว่าหนูกลัวเขาจะ retire ก่อนหนูก็ยังพูดกับเพื่อนๆอยู่เลยค่ะว่าแบบอยากเจอลอนนี่นะอะไรก็ได้ขอให้เจอลอนนี่เพราะว่าหนูกลัวเขาจะเลิกเล่นเพราะว่ามันมันก็ยากอะค่ะที่เราจะได้แข่งกับเขาที่เป็นในระดับโลกแล้วพอตารางแข่งขันออกมาว่าหนูได้เจอเขาจริงๆหนูก็รู้สึกดีใจมากๆไม่ไม่ได้คิดว่าจะแพ้หรือชนะค่ะแต่หนูคิดว่าครั้งนี้หนูน่าจะได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างจากเขาแล้วพอวันนั้นที่ไปแข่งอะค่ะหนูก็ได้ฝึกซ้อมต่อหน้าเขาตอนนั้นตื่นเต้นมากก่อนที่จะลงแข่งประมาณสิบห้านาทีอะค่ะมันตื่นเต้นแบบพูดไม่ถูกเลยเพราะว่าคนก็มาดูเขาเยอะมากๆจังหวะที่เดินลงไปแข่งอะค่ะ มันเหมือน หนูทำสมาธิเหมือนทุกอย่างสมาธิมันมาอยู่ที่หนูหนูไม่ได้มองคนดูเลยว่าเขามาเยอะแค่ไหนหรือว่าใครมาดูหนูบ้างหนูอยู่แต่ โต๊ะแล้วก็ลูกสนุกตรงหน้าแล้วมันทำให้หนูควบคุมตัวเองได้ดีอันนี้หนูชอบมูดที่ที่บอกก็คือหนูสามารถมีสมาธิกับการแข่งในครั้งนั้นได้ทั้งที่มันควรจะตื่นเต้นมากๆ เขาเคยให้คำสอนก็เหมือนบอกอะค่ะด้วยความที่เขาเป็นนักกีฬามาก่อนเขาบอกว่าการเล่นสนุกเนี่ยเล่นให้สนุกอย่าไปเครียดมากอะไรเงี้ยค่ะคือกดดันอะไรเงี้ยค่ะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราเล่นสนุกไปกับมันมันก็จะไม่ได้รู้สึกต้องกดดันมากหรือว่าเครียดมากก็เหมือนทำอะไรแล้วสนุกไปกับมันแล้วก็ enjoy ไปกับมันก็อาจจะออกมาดีกว่าที่เราคิดก็ได้ สิ่งที่คนเข้าใจผิดมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของเป็นกีฬาสีเทาเป็นแหล่งมั่วสุมเข้าไปน่าจะมีแต่สิ่งไม่ดีอยู่ในนั้นอยู่ในโต๊ะสนุกเกอร์ซึ่งในมุมมองนี้หนูอยากให้มองแปลกออกไปเพราะว่านะวันนี้เราก็มาในยุคที่เป็นแบบว่ายุคใหม่แล้วแล้วก็คนในวงการแล้วกันค่ะเราพยายามที่จะสร้างภาพใหม่มุมมองใหม่เพื่อที่จะให้คนรอบนอกที่ไม่ได้มาคลุกคลีหรือว่ารู้จักกับสนุกเกอร์มากเท่าไหร่ค่ะมองในมุมอีกมุมหนึ่งที่เรามีนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะเรามีไอดอลที่เราไปแล้วก็ได้แชมป์มาเป็นอาชีพได้สร้างรายได้ได้สร้างชื่อเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูคิดว่าถ้าวันหนึ่งหลายๆมุมมองของแต่ละคนค่ะมองกีฬาสนุกเกอร์เปลี่ยนไปหนูคิดว่าคนในวงการน่าจะรู้สึกดีใจมากๆหนูมองว่าณวันนี้การที่เราเดินเข้าไปในโต๊ะสนุกเกอร์คลับแต่ละที่ภาพในในอดีตอะค่ะก็อาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่ามีเด็กเล่นมากขึ้นมีคนสนใจเล่นที่จะเป็นอาชีพมากขึ้นค่ะแล้วก็มีระบบการฝึกซ้อมที่คิดว่าเยาวชนก็ฝึกซ้อมได้ อย่างแรกหนูอยากให้มีการอบรมไหมอาจจะเป็น meeting หรืออะไรก็ได้ให้เด็กๆเยาวชนที่รู้จักสนุกเกอร์หรือไม่รู้จักก็ตามหรืออาจจะเคยเห็นผ่านๆแล้วลองมาเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีการแชร์ประสบการณ์ของรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาแล้วกันค่ะว่ากีฬาชนิดนี้มีการประสบความสำเร็จได้อย่างไรผ่านอะไรมาบ้างและถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยตรงนี้มันจะต่อยอดยังไงได้บ้างหนูอยากให้เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่าการที่เราเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ตรงนี้มันมันมีข้อดียังไงบ้างแล้วก็ในมุมมองของกีฬาชนิดนี้มันเป็นกีฬาที่ดีนะอยากให้หลายๆท่านหรือว่าเด็กๆอะค่ะหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตามมาแบบว่าลองเปิดใจในการที่จะมองสนุกเกอร์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกเป็นสิ่งที่ฮีลใจหนูค่ะเพราะว่าต้องยอมรับเลยว่ามันจะมีช่วงที่มันท้อมากๆแล้วเราไม่ได้มองภาพเหมือน passion หรืออะไรต่างๆมันไม่ได้เหมือนเดิมเป้าหมายไม่ได้ชัดเจนเหมือนเดิมอะค่ะแต่พอวันหนึ่งที่มีคนมาบอกว่าพี่คือไอดอลนะหนูจะเป็นให้ได้แบบพี่อย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าโอเคสิ่งที่เราทำมาเขาเขาเห็นเขายอมรับเราอะไรเงี้ยค่ะเขาภูมิใจในตัวเราทั้งๆที่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกภูมิใจกับตัวเองขนาดนั้นมันทำให้หนูมีแรงผลักดันมากขึ้นที่อยากจะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็พยายามจะทำให้เขาเห็นว่าจริงๆเราไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เขาก็สามารถที่จะมาเป็นแบบเราแล้วก็ไปได้ไกลกว่าเราได้อะไรเงี้ยค่ะ อย่างแรกก็คงต้องขอบคุณค่ะที่ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตลอดค่ะ ถ้าให้แนะนำหนูก็เชื่อว่าระหว่างทางไม่อาจจะไม่ได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าเราทำได้เราจะภูมิใจกับมันมากๆ เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดของหนูตอนนี้คือการได้แชมป์โลกสมัยที่สองค่ะ ภายในปีนี้ค่ะ หนูอยากที่จะได้อยากได้เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ อยากจะได้ มากๆ แล้วก็มือหนึ่งของโลกเนี่ยก็อยากจะรักษาให้ได้นานที่สุดค่ะ ถ้าในความฝันสูงสุดของนักสนุกเกอร์นะคะ ที่ไม่แยกชายหญิงนะคะ การที่เราได้ขึ้นไปเป็น top หกสิบสี่ ของผู้ชายใน main tour ค่ะ อันนี้ก็เป็นความยากอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าหนูทำได้หนูก็คง Amazing มากๆ <laughs> เพราะว่าด้วยเรื่องของศักยภาพในการแข่งขันของผู้ชายอะค่ะ เขามีความมันสูงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำได้หนูมองว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ค่ะ สนุกเกอร์ถ้าเปรียบก็เป็นเหมือนชีวิตหนู มันมากกว่าเพื่อนมากมันครอบครัวมันมันเป็นไปได้หมดเลย เพราะว่าสนุกเกอร์เนี่ยให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับหนูเยอะมาก ๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของสังคม สภาพแวดล้อม มันให้ทุกอย่างจริง ๆ ที่ที่เป็นหนูในวันนี้ก็คือเพราะสนุกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ